มาครับพอดีเจ้านายผมเขาเปลี่ยนรถครับก็เลยส่งรถครอบครัวในงบ 600,000 มาให้เพื่อนๆครอบครัวชาวคาวินของเราครับเจ้านายผมใช้เองมาหลายปีสภาพดีแน่นอน ของเป็นไงเราไปชมกันได้เลยนะนี่คือหนึ่งรุ่นที่เจ้านายผมเลือกใช้นะรถครอบครัว 11 ที่นั่งนั่งได้จริงเครื่องดีเซล 2.2 เกียร์รุ่น EX อันนี้แบรนด์ดีจากเกาหลีครับบอกเลยป้ายแดง 2 ล้านกว่าบาทนะพี่นะ นี่คือตัวรองท็อปครับ เป็นเกียร์ Grand Carnival body เดิมสีขาวเดิมๆโรงงานนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่งบอกเลยว่ามีให้นะ สวยๆ หล่อๆ เท่ๆครับพี่ คันนี้ไม่อยากให้ผ่อนนานเอาไปผ่อนกันเดือนละ13,000 rate นี้ 6 ปีนะครับ rate นี้เป็นแบบไม่ใช้เงินดาวน์ไม่ใช้คนค้ำฝาท้ายออโต้แบบนี้มีมาให้สไตล์เกียร์แกนนี่คือ13,000นะ670,000นะ679ดาวไม่ใช้คำไม่มี VAT ผมไม่ได้เก็บสภาพบอกเลยอย่างเรียบอย่างกริบเพิ่งเคลียร์ของออกไปให้เมื่อกี้นะฮะอย่างที่บอกครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่งมีให้ไมล์วิ่งอย่างน้อยนี่เป็นแบบนั่งได้จริงมีหน้าจอให้มีแอร์หลังตรงนี้มีให้ครับ ครอบครัวเจ้านายผมใส่ครอบครัวไปเที่ยวกับครอบครัวบ่อยๆนะพี่นะอันนี้ใครชอบใครถูกใจเอาไป679ฮะดาวไม่ใช้ค้ำไม่มีย้ำนะครับว่าดาวไม่ใช้ค้ำไม่มีผ่อนไปเดือนละ13,000 rate นี้ตลอดอายุสัญญาดูด้านหน้าครับเบาะไฟฟ้ามีให้ สั่งเปิดประตูจากตัวรถก็มีให้นะเครื่องดีเซลขับดีครับใส่หน้าจอ2ดินเพื่อมาให้ เกียร์สามารถปรับเป็น manual ได้คันไม่130,000พี่ไม่130,000จะพี่จ๋าแต่ดูสภาพอย่างเงี้อย่างเงี้อย่างเงี้679ดาวไม่ใช้ค้ำไม่มี13,000ใครชอบถูกใจจัดไปวนเดินหน้ารถได้เลยฮะ ไฟแนนซ์บริการบีทั่วประเทศนะครับค่าใช้จ่ายแฝงไม่มีใครตามหาอยู่เรียนเชิญลองดูได้เลยนะจ๊ะบริการไฟแนนซ์ฟรี